ครับพ่อแม่พี่น้องครับ แต่จากที่ไป เอาไอ้กีบที่ตกน้ำนะเอาบ่ได้นะครับก็มีหน้าที่เป็นปลาไปเอาที่บ้านนะครับไปห่อที่ตกปลาไว้นะครับ ตอนนี้ก็กลับมาบ้านแล้วนะครับตอนนี้มาลองแวะ โขดหินดูนะครับ ก็ไส้เดือนซื้อไว้แต่ว่านะครับบ่ได้มาตกสักทีนะครับกูเตรียมก็ตกปรากฏญี่ปุ่นนะครับ นี่มาลองพอนี่นะครับเป็นโขดหิน นะครับน้ำมันลดนะครับเดี๋ยวลองดูกันนะครับตอนนี้ก็บ่เคยมาเนี่ยสักเตี่ยนะครับกระจอมนะครับ แต่บ่ฮู้มันจะกินก็ น้องพม่าเล่นน้ำกันเพิ่นเต็มหมดนะครับ <laughs> ก็จังได้ก็ได้ ก็จังได้ก็ได้ มา เดี๋ยวดีใจจะเป็นไส้เดือนนะครับ ตัดเน่บ่เคยมาตกสักทีนะครับ ว่าน่าจะมีตัวอยู่ มาลองดูนะครับ มันต้องมีกา มีโขดหินก็ต้องมีป่านะครับ ประมาเล่นน้ำนั้น ไปทางใดก็ได้ มาย่อนรู้เล่นนะครับ จะมีตัวกันนะครับ มาเล่นน้ำ หมกแก้วนะ เสเวเขาก่อนนะครับกุเตียไปตกปุ่นนะครับอบตปากท่าบนนะครับ มีอากาศไหมครับ ดึงไปไหนมัน โอ้โหหลุดหลุดหลุด หลุดนะครับ ไม่มีดึงอยู่นะครับนะ เดี๋ยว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  มีปลา มีปลาต้องมีดึง โอ้โห พม่าเล่นน้ำกันนะครับ มาจากไหนโมโหนะครับคุณเตี้ยกับโบเก้หันจากเตี้ย เห็นซ่อนโมนักนะครับ จริงก็น่าจะมีตัวนะครับ เฮ้ย ไปนะครับสตูด ปลาสตูด ตัวแล้วครับกินคอแล้วนะ โอ้ ปลาสตูดนะครับ โอ้ย อืมตัวใหญ่นะครับตัวใหญ่อยู่ นี่จะปลาลาดนะครับ ขี้ดินฟุ้งไปพุ่นเนาะ เนาะเนาะ นี่โดนขอเบ็ดนะครับ ว่าตัวใหญ่อยู่นะครับที่ดึง แหงอยู่นะครับ บุยน้ำไปพุ่นกำหน่อย
ได้ปลาไหมคะพี่
ได้อยู่ คิมคิมกาลาบะ
อะไรนะ
รู้จักไหมคิมกาลาบะ
อะไรนะ
แปลว่าอะไร คิมกาลาบะแปลว่าอะไร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ <laughs> คิมกาลาบะ คิมกะลาบะ ภาษาพม่าคิมกะลาบะ แปลว่าสวัสดีนะครับ มันมีตัวอยู่นะครับ เดี๋ยวต้องมองว่างเดี๋ยวต้องมาย้อนกำนะครับ เดี๋ยวรอมันหยุด กำกันนะครับนี่ก็จะค่ำแล้วนะครับ บ่เหมือนปักกะทานะครับ นี่บ่ใครดึงนะครับ ถือว่าเซอร์เวย์นะครับ เซอร์เวย์พอกันนะครับ มีดึงอยู่นะครับ แต่เดี๋ยวเอาไว้ว่ากันกำนะครับ มีน้องน้องๆเขาเล่นน้ำกันนะครับ ป้าจะได้จริง จะไปจอมปากกระทิงดูนะครับ มันน่าจะมีตัวดึงอยู่นะครับที่ดึงปึ๊ดกำมันบกกืนเหมือนไอ้ปักกระทานะครับไปตกที่ปักกระทานี่มันดึงแห้งนะครับ นี่บอกใครดึงเดี๋ยวต้องมาลองดูใหม่อีกทีหนึ่งนะครับไส้เดือนซื้อมาก็เหลืออยู่นะครับ นะครับแรงๆนะครับอากาศดีนะครับลมเย็นๆ มาคลิปนี้ก็ได้มาถ่ายแค่บรรยากาศแล้วนะครับ หาปลากระบมาณนะครับวันนี้ตั้งใจจะไปเอากีมนะครับ เนี่ยกีมตกน้ำไว้ท่านนะครับ ไว้สองสามติดแล้วนะครับ น่าจะยังอยู่อยู่นะครับ แต่ไปก็เอาไม่ได้แต่เดี๋ยวต้องรอให้ น้ำมันลงน้อยกันนะครับ นี่ก็เลยแวะๆเล่นๆไปเรื่อยๆนะครับตอนแรงๆนะครับลมเย็นดีนะครับ